สวัสดีค่ะกล่าวพอข้าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นวันปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่ะ ปกคลุมประเทศลาว เวียดนาม และทะเลจีนใต้ค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ปกคลุมบริเวณภาคใต้ค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะ อ่า อ้างชายฝั่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และก็จะจะสลายตัวในเวลาต่อไปค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพลาค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาสค่ะ และก็บริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะ การเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียสค่ะ ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ สิบเก้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เช่นเดียวกันค่ะ มาดูปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของเลขว่าจนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สิบสี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ มาดูประกาศเตือนฉบับที่สองค่ะ ของอ่าเกี่ยวกับคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยและก็ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ มีผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงละลอกไหมค่ะ จากประเทศจีนอาจะแพร่เสริมปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ปัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ ทำให้บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาค่ะ จะมีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ ระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักและลมกระโชกแรงค่ะ สำหรับคลื่นลมค่ะ จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ธานีค่ะ จะมีคลื่นลมสูงจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรค่ะ ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะ คลื่นก็จะสูงสองถึงสามเมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ คลื่นก็จะสูงมากกว่าสามเมตรค่ะ ก็ขอให้ประชาชนค่ะที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งค่ะ ระมัดระวังอันตรายที่คลื่นจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งค่ะ ส่วนชาวเรือก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะสำหรับสำหรับชาวเรือค่ะ เรือเล็กค่ะ ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มกราคมนี้ด้วยค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วกับมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ วันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรค่ะ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชปัตตานีค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดสงขลาลงไปถึงนราธิวาสค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปค่ะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะสำหรับจังหวัด สงขลาลงมาค่ะคลื่นลมก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะก็ขอย้ำให้พี่น้องชาวเรือค่ะเดินเรือโดยความระมัดระวังการหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะมาดูการไม้สภาวะอากาศระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ธานีค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะส่วนวันที่ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมค่ะจะมีฝนลดลงค่ะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามให้กับวิดีโอนี้ด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน